ไส้กรองเรซิ่นมีหน้าที่กรองหินปูนตะกั่น ลดความกระด้างในน้ำและดูดซับสี มีวิธีทำความสะอาดดังนี้ หนึ่ง ล้างด้วยน้ำเกลือความเข้มข้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยใช้อัตราส่วนเกลือบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กรัมต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร แล้วนำไส้กรองไปแช่ให้ท่วมไส้กรอง เขย่าให้เม็ดเรซินด้านในให้เกิดการเสียดสีกัน เพื่อให้เกิดการคายประจุออกมา เป็นการฟื้นฟูประสิทธิภาพของการกรอง สอง ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าจนหมดความเค็ม เสร็จแล้วให้ประกอบกลับเข้าที่ ระยะเวลาเปลี่ยนไส้กรองประมาณ หกถึงแปด เดือน หรือแต่ตามสภาพน้ำในแต่ละพื้นที่